8,000 รายนะครับ มีประมาณ 8,000 รายมีอ้อยสด ที่ส่งเข้าโรงงานที่ยังเป็นหนี้สินค่าตัดอยู่ค้างคาอยู่ ก็ประมาณ 40,000นะครับก็ประมาณ 40,000 ราย ก็ประมาณ 4,000 รายครับขอโทษประมาณ 4,000 รายถ้าคิดเป็นเงินก็ไม่น้อยนะครับเป็นเงิน5 ล้าน55 ล้านครับ55 ล้าน5 แสนนะครับเป็นเงินมากนะครับนี่แหละคือในส่วนที่ถ้าคิดเป็นรายบุคคลประมาณ 8,000 รายจะเป็นคนละเท่าไหร่ที่มีความเดือดร้อนอยู่นะครับก็วันนี้เรา รู้สึกว่าพึงพอใจมากที่ท่านรองผู้ว่าได้รับเรื่องไว้แล้วก็ไปต่อนะครับแสดงว่าเราไม่อยู่นิ่งเดียวดายนะครับยังไงเราก็เพื่อพี่น้องชาวไร่คณะบริหารผมเป็นตัวแทนชาวไร่มุกดาหารนายวิลาสุพิเศษนายกสมาคมชาวไร่มุกดาหารก็อยู่ไม่ได้ครับก็อยู่ไม่ได้ก็คิดกันว่าเอ้า เราจะมีแนวทางใดที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่ให้เร็วขึ้นหรือเราไม่เพิกเฉยนะครับ ก็วันนี้ก็มายื่นหนังสือกับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดว่า มีแนวทางใดที่จะพอที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่ส่งสัญญาณส่งซิกไปยังรัฐบาลหรือในส่วนเกี่ยวข้องนี่แหละครับคือเรามาวันนี้ไม่ใช่มากดดัน มาขอ ความช่วยเหลือนะครับท่านรองผู้ว่าก็ให้โอกาสให้ความช่วยเหลือแล้วพร้อมกับท่านอุตสาหกรรมจังหวัด เป็นอย่างดีมากก็ต้องขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับที่พวกเรามีความเดือดร้อน เรา ถ้าเราไม่เดือดร้อนเราก็ไม่มาที่นี่ไม่ทราบว่าจะให้เราไปที่ไหนที่อาจจะช่วยเหลือได้ก็เห็นแต่ท่านรองผู้ว่านี่แหละครับ ก็รู้สึกว่าวันนี้ รู้สึกว่าซื้อวันนี้ก็เนื่องจากว่า พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกปีปิดหีบไปประมาณเดือนหนึ่งเคยได้เงิน120 บาทที่รัฐบาลช่วยซึ่งเราชาวไร่อ้อยทำตามโครงการรัฐบาลลด PM 2.5 ตั้งแต่ปี 2564 2565 ก็ได้ผ่านมา2 ปีแล้วแล้วปีนี้ก็ค่อนข้างจะมีปัญหายืดยาว การในส่วนที่ พี่น้องชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสด มันเป็นต้นทุนที่สูงมากครับมันเป็นต้นทุนที่สูงมาก120 บาทรัฐบาลให้ก็ ยังไม่พอหรอกครับต้องควักกระเป๋าตัวเองแล้วทั้งที่ ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ที่ยังไม่ได้ก็ควักกระเป๋าบางคนก็รู้สึกว่าจะเป็นการที่ลำบาก เป็นหนี้เป็นสินยังไม่สิ้นยังไม่ได้จ่ายยังค้างคาอยู่นี่คือความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไร่ที่ เข้ามาในสมาคมชาวไร่เกือบจะทุกวันวันละ